好吧，过来过来，跑什好好，好跑跑，你到干什么？ เอาเครื่งออกเอาเครื่องออกข้างไหนล่ะบานนี้ตนี้เราดีเอาถอยมาตรงนี้ก็จะถอย่ม่มนี่ยุ่งว่าเต็มดันผมว่ที่จริง็้องเงินันนี้ตี่นี้เปลี่ยนที่เี่ยวเราเล็กเราถอนแบบนีิถอนใส่เล็ก็อวไม่หง่กอ่งเี้เออนั่นเี่ยมีก่องใหญ่เน่ย นั่นกองง่า่นั่นกองเงินหน้าบ้านแรงไม่ง่ายคนประหยัดไฟร้อยใหม่ร้อยบาทเดอน นกไปถอดเกียร์ก่นนะ็แมเครื่กงเฮดเจ็ดร้อยครับย้มล้างจัดส่งให้ลูกค้าครับไปแถวหน้าทางล่มกันเลย 外面的。 สวัสดีครับพบกับร้านมาวินเชียงกงครับผมเช้เาเช้านี้ปิดการขายเครื่อง H.O.7T Turbo นะครับท่นที่ผมขับมาจากสระบุรีเดี๋ยวครับหน้าตาเครื่อง H.O.7T Turbo พร้อมเอกสารใบคุมเครื่องนะครับขอบคุณจากลูกคา้าจังหวัดอำนาจ,จเจริญมากๆนะครับที่มาปิดการขายให้ ช่วงบ่ายน่าจะได้ไปส่งนะครับเพราะว่าเราต้องยกออกมาแล้วก็ฉโลมน้ํายาล้างเครื่องแล้วก็ล้างอัดฉีดออกแล้วค่อยขึ้นเปอัพไปส่งลูกค้าช่วงบ่ายครับตัวนี้รอบเช้าจะไปส่งเครื่อง e h 7 0 0็ดร้อยอยู่ที่เฉลี่นลำปาวครับก็คงไม่นานครับผมคงไม่นานเพราะว่าเลาะฝั่งนั้นออกนิดหน่อยแล้วก็ตัดแทนเครื่องแล้วก็ยกออกได้เลยครับ 咱慢慢的是。 เ,เคยวันเคยวันไหนนะมิเตเลฝสามคนมิเตเลขสามคนนะนะก็ฮะนะบางรายว่ามมีเล็กนาปวดว่าเ้สี่สามคนตัดทางเดียวกับทัดด้วยตัดบ่อแม่มว่าะ

ไหรือมได้เออเอาของพวกแกงแกแมีมบ่คือห้องจะขึ้นะขันเหอยี่น้อยห้องจะขึ้นเล็กเยน้องเลาวแกะไปขันนึงแล้วมับโอ้ไกลบ่เลยสองรถมาวต็ 一个铁板，到处都是。 เกียวสีทาบสำหรับเกียรีตัวนี้เอาไปส่งลูกค้าที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ คุาโอนมาทำเงินที่เดือดลอยนะครับเจ็ดสี่โทโบไปเ้าไปสำหรับวันนี้ออกสองตัวนะครับเครื่องยนต์เราฮีโน่ทั้งสองตัวครับแต่ว่าอีกตัวนึงเป็นฮีทเจ็ดร้อยครับนี่ครับอีกตัวนี้เป็นลูกค้าเกอดลำเปานะครับฮีทเจ็ดร้อย